ฟ้ามันเข้าเราจะเห็นฐานะว่ามันแจ้งว่าไฟเข้านะแต่ยังไม่ทำงานจะทำงานต่อเมื่อเราสับคัทเอาท์ตัวนี้ขึ้น
ค่ะ
เนี่ยพอไฟตัวนี้ติดพัดลมตัวนี้ทำงานแล้ว แต่ความร้อนยังไม่ทำงาน
ค่ะ
ความร้อนจะทำงานต่อเมื่อเราปรับอุณหภูมิตัวนี้ เนี่ยถ้าไฟตัวนี้ติดคือระบบลมร้อนทำงาน
อืม ค่ะ
แต่เราถ้าเกิดเป็นเห็ดเราก็ปรับไปนี่เลยหกสิบเจ็ดสิบเลยก็ว่าไปเลย
ค่ะ
ห้ามปรับเกินเก้าสิบถ้าเกินเก้าสิบไอตัวทำความร้อนอ่ะมันรับไม่ไหวพัง
อ๋อ
พัง แปดเก้าสิบมาได้
ค่ะ
ถ้าเกินไปก็จะพังอ่าพอเราปรับเสร็จแล้วไม่มีแดดจะให้ร้อนเยอะเราใช้นี่ช่วย
อืม
เนี่ยทีนี้มันจะร้อน ใช้หลอดไฟช่วยใช่หลอดไฟจะร้อนมากสิบวัตต์
อืม
เนี่ยสักพักนึงมันก็ตัดเดี๋ยวลองดู มันร้อนพอมันร้อนได้ที่ตามที่เราตั้งเอาผมตั้งไว้ห้าสิบเอาหกสิบแล้วกัน
ค่ะ
พอได้หกสิบมันตัดเวลาต่ำกว่าหกสิบก็ต่อมันตัดต่ออัตโนมัติไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยปล่อยมันเลย
ลอง มันเริ่มร้อนแล้ว
ปล่อยมันเลย แต่ลองไอเริ่มร้อนแล้วลองเอามืออังอัง
อืมมันเริ่มร้อน
ค่ะ
พัดลมดูก็รู้ เดี๋ยวสักพักมันก็จะทำงานไม่ได้ร้อน ถ้ามีอะไรก็โทรเบอร์ข้างล่าง
ตู้อบไฟฟ้านะคะ แบบใช้ได้สามระบบนะคะ ค่ะ สามระบบก็มีหนึ่งพลังงานแสงอาทิตย์ หลอดไฟและตัวทำความร้อนนะคะ ตอนนี้ตัวทำความร้อนเราใช้สามตัวนะคะ
มันไม่ค่อยอุณหภูมิไม่ค่อยดีตรง
เห็นไหม
ฝั่งนู้น
อุ้ยไฟตัด ไฟที่บ้านตัด
อ๋อไฟที่บ้านตัด
ใช่
แสดงว่า
เป็นที่ปลั๊ก
ไฟที่บ้านใช้
ค่ะ
ปลั๊กเนี่ยมันตัด
มันไม่เกินไป
ใช่
ต้องต่อตรงไปตรงนู้นเลย
ใช่มันตัด พอพ่วงมาใช่ไหมเนี่ยพ่วง
ใช่
พ่วง
มันพ่วงมาจากด้านใน
อ๋อฟิวตัวนู้นตัดนู่นนู่นนู่น
ฟิว ลอง ลองดูตัวในบ้านนะคะ
ตัวนู้น ตัวนู้นตัดต้องต่อเสียบกับผนังบ้านเนี่ย
อืม
ต่อปลั๊กตัวเนี้ยเสียบต่อผนังตรงนี้ไม่มีปลั๊กไฟเหรอฮะ
ไม่มีข้างนอกมันไม่มี
โอ้โห
อืม
ต้องเดินปลั๊กใหม่
เออต้องเดิน
ลองเดินปลั๊ก เดินปลั๊กเอามาสัก
เนี่ยตอนนี้มันตัดไฟมันตัด
อืม เอ๊ะ มีอะไรดู หรือต้องเอาไปอ๋อไฟดับเหรอพี่
ดับ
ดับไปเลยเหรอ
ดับเสร็จมันตัด
ก็ก็ฟิวมันขาดไงข้างใน
เพราะว่าตัวนี้มันกินไฟประมาณห้าแอมป์
อืม
ห้าหกแอมป์อะไรมันทำงาน แต่เวลามันทำเสร็จแล้วมันจะตัดต่อทีนี้ก็กินไม่เยอะแล้วเริ่มอ่ะเริ่มเริ่มสตาร์ทอ่ะมันจะกิน
ใครสนใจสั่งจองได้นะคะ ศูนย์แปดเจ็ด ห้าหนึ่งหนึ่งแปดเก้าห้าหนึ่งและศูนย์เก้าหนึ่ง
ต้องกลับซื้อตัวกลับขึ้นได้ไหม
สี่หกแปด หนึ่งสองแปดหนึ่ง
ก็จะ ไม่เอาขึ้นยัง ไม่ใช่